ร้อนมากเลย มีอะไรเย็นๆกินบ้างไหมเนี่ย
นี่เลยไอศครีม Bitter Sweet เพียงใส่โค้ด BITT 23041 ได้รับส่วนลด 80 บาทสำหรับการสั่งซื้อ 1 กล่อง พิเศษกว่านั้นค่ะ เพียงใส่โค้ด BITT 23042 ซื้อ 2 กล่องนะคะ ได้รับส่วนลดถึง 200 บาทเลยค่ะ 1 กล่องเนี่ยมีทั้งหมด 12 ถ้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตุกแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 12 คู่นะครับ โอ้โห เยอะมากๆเลย เลือกดูไม่ถูกเลย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรา 2 คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามชมถ่ายทอดสดไม่ต้องห่วงเลย คู่ไหนที่ไม่ได้ทำเราจะไปสรุปให้ฟังใน 23mania Recap ครับ ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะครับ ตอนนี้ 30 ล้านวิวแล้วครับ ขอบคุณที่ให้พวกเรา 2 คนเนี่ยอยู่ในส่วนหนึ่งของทุกคนนะครับในแต่ละวันว่าจะดูช่วงออกกำลังกายช่วงทานข้าวหรือจะช่วงก่อนนอนก็แล้วแต่ขอบคุณจากใจเลยครับ เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน League Pass และก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ NBA App ผู้ถ่ายทอดอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับในประเทศไทย LA Lakers เดินทางไปเยือน Houston Rockets ครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ 4 และครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ 3 ครั้งแรกเป็น LA Lakers ที่ชนะไปทั้ง 3 ครั้งเลยนะคะ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่พวกเขาเนี่ยต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญได้lebron James ค่ะมาลงสนามทำการแข่งขัน เปิดเกมมาเป็น LA Lakers ที่มีเกมที่ดีกว่าทั้งการยิงการข้ามค่ะโดยเฉพาะ Russell Westbrook และก็ได้การทำแต้มที่ดีจากทัพสำรองทำให้พวกเขาเนี่ยออกนำไปก่อนแต่ Houston Rockets ค่ะพวกเขาไม่มีกลัวนะคะพยายามเกาะแต้มไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็มาแซงได้ในช่วง quarter ที่ 2 เพราะว่า LA Lakers จะ turnover เยอะเหลือเกินทีมพลังหนุ่มเนี่ยเลยได้ใจเลยค่ะ ไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีของทีม LA Lakers เลย จบครึ่งแรก Houston Rockets เป็นฝ่ายนำ พอเข้าสู่ครึ่งหลังเกมของ Russell Westbrook ยังคงทำได้ดีนะคะ ทั้งการลุยเอาฟาวค่ะ ลุยเข้าไปทำแต้ม สามารถเก็บแต้มให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับออสตินลีฟแล้วก็ดีเจออกัสทีนที่ช่วยงานlebron James LA Lakers กลับขึ้นมานำ1แต้มพอเข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยโหก็สู้กันมันเลยสิคะ Houston Rockets ได้วงในจากเซนกุลและก็วงนอกจากจอร์จคริสโตเฟอร์ค่ะ และที่สำคัญ draft อันดับ 2 อย่างจาเรนกรีนพวกเขายื้อกับ LA Lakers สนุกเลยค่ะ วันนี้lebron James ยิง 3 คะแนนไม่ดีเลยนะคะ ยังดีที่ russell Westbrook นั้นไม่หายไปจากเกมค่ะ วันนี้ยิงลูกสำคัญพา LA Lakers ตีเสมอ แล้วก็ตามด้วยการบล็อกของlebron James ก่อนที่จะเป็น LA Lakers นี่แหละค่ะที่พลาดลูกสุดท้ายทำให้ต้องไปลุ้นในช่วงต่อเวลา พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาความพังของ LA Lakers ก็มาถึงค่ะ พวกเขาโดน Houston Rockets run 13-0 ค่ะ โอ้โห หมดสภาพเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ปวดใจแฟนๆ LA Lakers เหลือเกิน และผลงานของผู้เล่นในทีม LA Lakers ได้ Russell Westbrook 30 แต้ม 8 rebound 6 assist วันนี้ถือว่าเขาสู้ได้อย่างเต็มที่แล้วจริงๆอ่ะ LeBron James 23 แต้ม 14 rebound 12 assist triple double ค่ะ แต่การยิงของเขาวันนี้ต่ำกว่ามาตรฐานตัวเองอย่างมาก Houston Rockets ได้ draft อันดับ 2 Jalen Green 32 แต้ม 3 rebound 3 assist ยิงเข้ามือมากค่ะวันนี้ ตามด้วยอัลพาเลนเซนกุนค่ะ draft อันดับ 16 นะคะ จัดไป 21 แต้ม 14 rebound ฝังวงในอย่างต่อเนื่อง จบเกม Houston Rockets เอาชนะ LA Lakers ในช่วงต่อเวลา 139-130 แพ้มา 3 ครั้งมาชนะเกมนี้เนี่ยแฟนๆสะใจเหลือเกินค่ะ
สำหรับ LA Lakers ในเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่พวกเขาจะต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น โดยเฉพาะเกมที่เจอกับทีม Houston Rockets ทีมรองบ๊วยของลีกนะครับแล้วก็เป็นทีมบ๊วยในฝั่งตะวันตกแบบนี้ Lakers ในวันนี้เนี่ยไม่มี Talen Horton Tucker นะครับเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าครับทางทีมต้องให้พักไปก่อน และในส่วนของสตาฟโค้ชนะครับวันนี้จะไม่มีผู้ช่วยโค้ชอย่างเดวิดฟิสเดลที่ตัวของเขาไม่ค่อยสบายนะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิด -19 วันนี้ก็เลยไม่ได้มาช่วยงานแฟรงค์โวโกไป ข่าวดีของพวกเขาก็คือเขาได้ lebron James กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน หลังจากที่เบรกพักไปเกมหนึ่งนะครับเนื่องจากตึงๆ เจ็บๆที่บริเวณเข่าซ้าย วันนี้ลงสนามทำการแข่งขันเนี่ยปัญหาที่เห็นชัดเจนเลยนั่นคือการยิงในภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น 2 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง 3 คะแนนของตัวเขา ซึ่งจริงๆ แล้วการยิง 3 คะแนนเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธหลักเลยนะครับในปัจจุบันนี้ของ lebron James วันนี้ไม่ทำงานเลยครับกว่าจะมายิงลงเนี่ยก็เป็นช่วงต่อเวลานะครับการยิงลงไปก็ไม่มีผลแล้วครับตัวของเขาค่อนข้างเซ็งนะครับกับผลงานของตัวเขาเอง แต่ก็ยังคงช่วยทีมในส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การ assist ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นการทำ triple double เป็น triple double ครั้งที่ 5 ของตัวเขานะครับในฤดูกาลนี้ และในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 104 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเอง ตอนนี้lebron เนี่ยขาดอีกแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับจะเทียบเท่ากับเจสันคิดที่ทำเอาไว้ได้ 107 ครั้งเป็นอันดับ 4 ในประวัติศาสตร์การทำ triple double ของลีกแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปนะครับเอาเฉพาะการทำ triple double สำหรับนักกีฬาที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป เกมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 16 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัว lebron James หลังจากที่อายุ 35 ปีไปแล้ว อันดับ 2 คือเจสันคิดเนี่ยแหละครับทำได้ 8 ครั้ง นี่คือความแตกต่างกันเป็นเท่าตัวเลยนะครับ lebron James ถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุเกิน 35 และทำ triple double ได้มากที่สุด หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของเขาแทบจะไม่ได้สนใจการทำ triple double เลยครับเพราะว่าทำไปสุดท้ายทีมก็แพ้แบบนี้เนี่ยมันไม่มีค่าเลย ตัวของเขาได้แต่เซ็งนะครับเพราะว่าการยิงในภาพรวมทั้งหมดโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนอย่างที่บอก ก็คงต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับในเกมวันนี้ที่ LA Lakers เนี่ยสามารถเกาะแต้มต่อสู้กับ Houston Rockets ได้แบบสูสีเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆต้องให้เครดิตการเล่นของ Russell Westbrook ในเกมวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มเราเห็นตั้งแต่เปิดเกมวันนี้เลยเนี่ยตัวของ Russell Westbrook เนี่ยเขามุ่งมั่นมากๆไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปตีแป้นการลุยเข้าไปวางการเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษครั้งแล้วครั้งเล่านะครับแม้ว่าเราจะยังคงเห็นความผิดพลาดครับแต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเล่นเกมบุกที่ดีมากๆแล้วนะครับของ Russell Westbrook ในช่วงหลายต่อหลายเกมที่ผ่านมาเลยครับในช่วงท้ายเนี่ยเขายิงตีเสมอให้กับทีมด้วยนะครับ120 ต่อ 120 แต่น่าเสียดายเหลือเกินที่ตัวของเขาเนี่ยมาพลาดการวางบอลง่ายๆนะครับไม่น่าพลาดเลยจังหวะนั้น แต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้ว รวมไปถึงคนอื่นๆในทีมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างออสตินรีฟนะครับมาลีกมังหรือจะเป็นคาเมโลแอนโทนีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งดีเจออกัสตินครับนี่คืออดีตผู้เล่นของ Houston Rockets ด้วยซ้ำพอพูดถึงอดีตผู้เล่นของ Houston Rockets นะครับในเกมวันนี้เนี่ยมีนักกีฬาของ LA Lakers เนี่ยหลายต่อหลายคนเลยนะครับที่เคยเป็นอดีตผู้เล่นของ Houston Rockets ไม่ว่าจะเป็นตัว Russell Westbrook เองนะครับหรือว่าจะเป็นอย่าง Dwight Howard Carmelo Anthony Trevor Ariza แล้วก็ DJ Augustin เนี่ยแหละครับพอพูดถึง Dwight Howard นะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำไมโค้ชแฟรงค์โวโกเนี่ยเขาถึงไม่เปิดโอกาสให้ Dwight Howard ลงสนามทำการแข่งขันเลย คือเข้าใจนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ย Houston Rockets ขาดเซนเตอร์ตัวหลักอย่างคริสเตนวูดและพวกเขาก็เอา rookie อย่างแอลพาเรนเซนกุนเนี่ยนะครับลงมาเป็นตัวจริงแทนแอลพาเรนเซนกุนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมากมายนะครับ lebron James สามารถเอาอยู่ก็จริง แต่ในภาพรวมทั้งหมดก็ยังถือว่ารูปร่างเป็นรองนะครับเพราะว่าเขาสูงถึง6ฟุต10 6ฟุต11 แบบนี้ พอเข้าไปปักวงในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ lebron James สแตนลีย์จอห์นสันหรือว่าจะเป็นคาเมโลแอนโทนีเนี่ยที่บางจังหวะต้องมาประกบใส่อัลเพเรนเซนกุนเนี่ยสุดท้ายก็เอาไม่อยู่จริงๆครับไม่เสียแต้มก็โดนตีแป้นโดน hook อะไรแบบนี้ต่อเนื่องเลย มันก็เลยทำให้แต้มในพื้นที่วงในนะครับพื้นที่ point in the paint เนี่ยโซน 3 วินาทีที่ทาง Houston Rockets เนี่ยสามารถทำใส่ LA Lakers เนี่ยวันนี้เนี่ยโดนไปถึง 62 แต้มนะครับในขณะที่ Lakers เนี่ยทำคืนได้แค่ 52 นี่คือความต่าง ถ้าเกิดสมมุติว่าแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาหาบางโอกาสนะครับลงมาให้ดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยลงมาเล่นเกมรับใส่อัลเปเรนเซนกุนลักษณะแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์นะครับแต่เพื่อนๆและพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ใช่โค้ชแฟรงค์โวเกิลสุดท้ายแล้วอำนาจการตัดสินใจทุกอย่างความคิดทุกอย่างยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับแฟรงค์โวเกิลและเขาก็ยังคงยึดมั่นในการใช้ small line up ของตัวเขาเองต่อไป ในช่วงท้ายเกมเนี่ยจริง ๆ แล้ว LA Lakers มีโอกาสที่จะเอาชนะในช่วงเวลาปกตินะครับถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเป็นจังหวะที่ lebron James เขาลุยเข้าไปแล้วก็ยิงกึ่งๆ floater นะครับแต่มันก็พลาดไป จังหวะสุดท้ายได้ rebound ครับพอดูรีวิวภาพช้าแล้วเนี่ยทาง LA Lakers ยังได้ครองบอลอีกครั้งหนึ่งและสุดท้าย lebron James เนี่ยก็ลากไปแล้วดีดส่งให้กับคาเมโลแอนโทนีนะครับคาเมโลแอนโทนีหลอกทีนึงจังหวะที่เขาหลอกแล้วก็ยิงเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าจะพลาดเพราะมันเป็นโอกาสที่แบบหาไม่ได้แล้วล่ะครับจังหวะแบบนี้เมโลพลาดไปพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาครับความพังก็มาถึงอย่างที่บอกเจอ Houston Rockets เนี่ยยิงเป็นชุดๆเลยนะครับ run 13-0 อย่างที่แอดมินตูนพูด และสุดท้ายก็แพ้ไปครับการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นการพ่ายแพ้เกมนอกบ้านนะครับเป็นเกมที่ 9 ติดต่อกันละและในช่วง 7 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปถึง 6 มองย้อนกลับไปอีกเยอะๆเลยเนี่ย19 เกมหลังสุดชนะแค่ 2 เกมเท่านั้นเองครับโอ้โหถือว่าเป็นความน่าสะเทือนใจมากๆนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมวันนี้ครับเจอทีมรองบ๊วยของลีกนะครับแล้วก็เป็นทีมบ๊วยในฝั่งตะวันตกแบบนี้เนี่ยพวกเขาไม่ควรจะแพ้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ Houston Rockets ไม่มีผู้เล่นเบอร์หนึ่งของทีมนะครับอย่างคริสเตนวูดแพ้แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นความน่าอับอายก็ว่าได้นะครับมันยิ่งกว่าความน่าสะเทือนใจอีก มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าทีมของพวกเขาเนี่ย แก้ปัญหาไม่ได้สักทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเคมีในทีมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานของผู้เล่นต่างๆ ดูแล้วยังไม่มีความกลมกล่อมเลยย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาหรือว่าจะเป็นในฤดูกาลใน bubble ก็ตาม เราเห็นแฟรงค์โวเกิลนะครับมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นมากมายเลยนะครับจังหวะนี้เจอทีมนี้ใช้ผู้เล่นคนนี้ลงมาแทนนะเดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยมีค่ามากมายเลยครับมูลค่าของเดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยพุ่งปรี๊ดปรี๊ดเลย แต่พอหลังจากนั้นมากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยราวกับคนละแฟรงค์โวเกิลเลยนะครับเดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยแทบจะไม่มีราคาเลยในฤดูกาลนี้แทบจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเกมสำคัญสำคัญจังหวะสำคัญสำคัญช่วยทีมอะไรได้มากมาย เหมือนตอนที่เราเห็นเขาอยู่ใน bubble ยังดีนะครับที่ในเกมวันนี้เนี่ยนิวออร์ลีนเพลิแกนส์เองเนี่ยเขาก็แพ้ มันก็เลยยังทำให้ช่องว่างนะครับในทีมอันดับ 9 กับทีมอันดับ 10 ของพวกเขาเนี่ยยังคงห่างกัน 2 เกมครึ่งอยู่ไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนไล่บี้เข้ามาอีกเนี่ยยิ่งเครียดหนักเลยนะครับแต่ดูแล้วสุดท้ายเนี่ย LA Lakers ทำดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ Play-in แบบนี้เนี่ยแหละครับลุ้นแค่ว่าจะรักษาอันดับ 9 ได้หรือเปล่า หรือจะหล่นไปอยู่ในอันดับ 10 หรือแย่ไปกว่านั้นเนี่ยหลุดจากพื้นที่ Play-in ครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับหลังจากนี้ได้พักใจนิดนึงครับแล้วก็กลับไปรอรับการมาเยือนของ Washington Wizards นะครับเป็นเช้าวันเสาร์ 10 โมงครึ่งเกมการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับของคาร์ลคูสมาแล้วก็ KCP ดูซิว่าพวกเขาจะไหวไหม LA Lakers จะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่า หรือจะโดนคาร์ลคูสมากับ KCP เนี่ยแสดงผลงานให้แฟนๆเห็นว่าไม่ควรเทรดเข้าไปนะทำแบบนี้ไม่ถูกนะ เรามารอติดตามชมกันดีกว่าครับสำหรับ Houston Rockets ในเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พูดถึงทีมพวกเขา เกมวันนี้เนี่ยตรงกับภาษาบ้านๆของพวกเรานะครับที่เรียกว่าเจ้ากับเจี๊ยคำว่าเจ้านี่หมายความว่าในเกมวันนี้เนี่ยต่อให้พวกเขาแพ้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับเพราะว่าทุกคนก็ทราบกันดีว่าพวกเขาเป็นรองทั้งประสบการณ์ทั้งชื่อชั้นนักกีฬาในทีมเรียกว่าเพียบเลย แต่ถ้าเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเจ๊ยเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าชื่อเสียงเนี่ยจะกระฉ่อนมากๆเลยโดยเฉพาะกองทัพ rookie ของพวกเขา ในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากองทัพ rookie ของ Houston Rockets เนี่ยสร้างปัญหาให้กับ LA Lakers ทั้งเกมเลยนะครับขอเริ่มกันที่ rookie draft อันดับ 2 อย่างเจเรนกรีนก่อนนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นกันชัดเจนเลยว่าตัวของเขาเนี่ยมา take over เกมนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายตั้งแต่ quarter ที่ 4 เข้าสู่ช่วงต่อเวลาเนี่ยแหละครับเขากดไปถึง 19 แต้มนะครับจาก 32 แต้มที่ตัวเองทำได้ 32 แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาแล้วนะครับและเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 5 นะครับจาก 6 เกมหลังสุดที่เจเรนกรีนสามารถทำระดับอย่างน้อย 20 แต้มได้ เกมการเล่นของเขาเนี่ยในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่าต่ำกว่าความคาดหวังของแฟนๆในฐานะ draft อันดับ 2 แต่ตอนนี้เนี่ยค่อยๆดีขึ้นตามลำดับครับโดยเฉพาะหลังจากที่ All Star Break มาแล้วเนี่ยเกมการเล่นของเจเรนกรีนดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามทุกอย่างเนี่ยดูเต็มไปด้วยความมั่นใจ วันนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยความมั่นใจเลยเราเห็นการข้ามเล่นไปยิ้มไปนะครับคือเขา happy กับผลงานของตัวเขาเองมากๆ เราไปต่อที่ rookie คนต่อไปนะครับนั่นคืออัลพาเรนเซนกุนครับ draft อันดับที่ 16 ชาวตุรกี วันนี้เนี่ยถือว่าลงตัวจริงแทนคริสเตนวูดนะครับถือว่าเป็นเกมที่ 7 ในชีวิตการเล่นที่ลง 5 ตัวแรกแบบนี้ และเขาก็ทำหน้าที่แทนคริสเตนวูดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเราเห็นหลายต่อหลายจังหวะเลยเนี่ยเขาเข้าไปปักวงในเดี๋ยวก็ hook เดี๋ยวก็ตีแป้นเรียกว่าสร้างปัญหาปวดหัวให้ตลอดเลยการยิง 3 คะแนนก็ทำได้ การเก็บลูกโทษก็ทำได้โอเค เรียกว่าทุกอย่างของ Houston Rockets ในวันนี้เนี่ยเรียกว่าหลายต่อหลายจังหวะของนักบาสชาวตุรกีคนนี้เนี่ยนะครับดูดีจริงๆ จบเกมเนี่ยก็กดไประดับเกมแห่งชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ 21 แต้มกับ 14 rebound 21 แต้มก็ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองเช่นเดียวกันครับ แบบนี้เนี่ยไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามาเจอเกมแห่งชีวิตถึง 2 คนเลย เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมี rookie คนที่ 3 ครับ อย่างที่บอกกองทัพ rookie จริงๆ นั่นคือจอร์จคริสโตเฟอร์นะครับเป็น draft อันดับที่ 24 เหมือนกันครับในวันนี้เนี่ยเราเห็นโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นของตัวเขานะครับเนื่องจากเจชอนเทสเนี่ยนะครับตัวหลักอีกหนึ่งคนนะครับของ Houston Rockets เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้า ก่อนเกมการแข่งขันมีการวอร์มมีการลองทดสอบร่างกายแล้วนะครับแต่ก็ไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน ก็เป็นตัวของจอร์จคริสโตเฟอร์เนี่ยนะครับที่ลงในฐานะตัวสำรองนะครับแล้ววันนี้การยิงเนี่ยเข้ามือเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนนเนี่ยระดับ 60%แล้วแบบนี้ LA Lakers จะกันไหวได้ยังไงครับโอ้โหยิง 3 คะแนนเนี่ยเข้ามือมากๆเลย กดไปทั้งหมด 21 แต้ม การทำ 21 แต้มในฐานะตัวสำรองแบบนี้มันมีค่ามากๆครับสำหรับ Houston Rockets กลายเป็น rookie ทั้ง 3 คนของทีมนะครับอย่างเจเรนกรีนมีแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองอัลเพเรนเซนกุนวันนี้ก็ทำแต้มมากที่สุดในชีวิตเป็นการทำ double double ครั้งที่ 5 ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ แล้วก็มาเจอจอร์จคริสโตเฟอร์เนี่ยกดระดับ 60%อีกทั้ง 2 แล้วก็ 3 คะแนนเหนื่อยมากๆครับนี่ยังไม่รวมทั้งเคนยอนมาตินจูเนียร์นะครับวันนี้นี่ก็ทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปยัดห่วงการยิง 3 คะแนน การข้ามเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มทุกอย่าง และไหนจะเดนนิสทรูเดอร์อีกนะครับอดีตผู้เล่นเก่าของ LA Lakers เองเนี่ยแหละทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยวันนี้ผสมผสานแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับมันก็เลยทำให้เป็นเกมที่ดีเหลือเกินของ Houston Rockets ต่อสู้ยื้อแล้วก็เอาชนะ LA Lakers ในช่วงท้ายไปได้ เชื่อเหลือเกินนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่เล่นบาสอยู่แล้วตามปกติเนี่ยยามที่เจอกับทีมเป็นรองนะครับแล้วก็ทีมที่หนุ่มกว่าเด็กกว่าแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ากดพวกเขาไม่อยู่นะครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเนี่ยถ้าเกิดไม่บีบให้เล่นยากไม่บีบให้กดดัน ไม่บีบให้รู้สึกว่าอึดอัดในการเล่นต่างๆ ปล่อยให้เขาเล่นต่อไปเรื่อยๆ สูสีสูสี และถ้าเกิดมันเลยจุดจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่กลัวเราแล้วเนี่ยหรือว่าเขาสู้ได้สบายๆเลย ประกอบกับความฟิตที่มากกว่าเนี่ยในช่วงท้ายเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าโอ้โห Houston Rockets ก็ยังคงวิ่งเป็นม้าอยู่เหมือนเดิม ในขณะที่ LA Lakers เนี่ยดูตื้อๆยิงก็ไม่ค่อยจะลงอะไรแบบนี้ครับนี่คือความแตกต่างของอายุด้วยนะครับความฟิตแล้วก็อะไรหลายๆอย่างพอใจมันได้ปุ๊บเนี่ยเด็กพวกนี้ไม่มีกลัวแน่นอน เพราะว่าสภาพร่างกายทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่าฟิตขนาดไหนนักกีฬาบาส NBA หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างสตีเฟนไซรัสเนี่ยเขาก็ชื่นชมนะครับเขาบอกว่าชัยชนะในเกมวันนี้เนี่ยมันช่างมีความหมายเหลือเกิน เพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้นะครับตลอดเวลาตั้งแต่ฤดูกาลเปิดจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาเรียนรู้ความสำคัญครับในการอยู่กับเกมไม่มีถอดใจต่อสู้พยายามต่อสู้เท่าที่จะทำได้ทุกอย่างเลย แม้ว่าในช่วงที่ทีมเป็นรองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายสามารถคว้าชัยชนะมาได้แบบนี้ครับนี่คือการต่อสู้ในเกมเกมหนึ่งครับที่จะสะสมประสบการณ์ให้พวกเขานะครับเจอเกมแบบนี้เนี่ยถือว่ามีค่าเหลือเกิน ไม่ใช่เป็นเกมที่แพ้ขาดหรือว่าชนะขาดอะไรแบบนั้น เป็นเกมที่สูสีมีการตามมีการนำมีการเป็นรอง มีการขึ้นนำและโดนไล่บี้ลักษณะแบบนี้ครับทุกอย่างนี่คือการเรียนรู้ให้กับนักกีฬาทุกคนของ Houston Rockets ณเวลานี้เลยครับแม้แต่ตัวของคาร์เมโลแอนโทนีเองเนี่ยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาก็ยอมรับเลยนะครับเขาบอกว่าเขาไม่คิดเลยว่าผู้เล่นของ Houston Rockets ในวันนี้เนี่ยจะยื้อกับ LA Lakers ได้ขนาดนี้ ไม่มีถอดใจ ต่อสู้ไม่ยอมแพ้เลย นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าHouston Rockets เนี่ยวันนี้ก็ทำได้ดีจริงๆ เชื่อเหลือเกินนะครับเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยโดยเฉพาะแฟนๆของ LA Lakers เนี่ยก็ต้องช็อกไม่ต่างกัน เพราะว่าในช่วงต่อเวลาเนี่ยโอ้โหโดนยิงเป็นชุดเลยนะครับโดนยิง 3 คะแนนไปถึง 5 ลูก เป็นของเจเรนกรีนถึง 2 ลูก เกมนี้ขาดทันทีเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Houston Rockets นะครับแต่เป็นชัยชนะที่ประทับใจแฟนๆในสนามเหลือเกิน แต่ไม่ว่าจะชนะอย่างไรก็ตามนะครับทีมของพวกเขาก็ยังเป็นทีมรองบ๊วยของลีก แล้วก็เป็นทีมบ๊วยของฝั่งตะวันตกต่อไป ยังคงเป็นทีมที่ลุ้นหวย draft นะครับแล้วก็สร้างทีมกันต่อ แต่พวกเขาเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ากองทัพ rookie ของพวกเขายังคงเล่นต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ Houston Rockets ก็มีอนาคตแน่นอนครับสำหรับเกมหน้านะครับเป็นศึกแห่งรัฐเท็กซัสครับนั่นคือรอรับการมาเยือนของ Dallas Mavericks นะครับเป็นเช้าวันเสาร์ 8 โมง มาดูกันซิว่าพวกเขาจะยังคึกต่อไปได้หรือเปล่าห้ามพลาดครับ
และสำหรับผู้ที่เหลือในวันนี้ ชิคาโกบูลส์ไล่บี้กลับมาเอาชนะดีทรอยต์พิสตันไปได้ 114-108 เดมาเดโรซันกด 16 แต้มจาก 36 แต้มใน quarter ที่ 4 บอสตันเซลติกส์ยังคงโหดอย่างต่อเนื่องค่ะเอาชนะชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตส์ 115-101 เจสันเททัมกดไป 44 แต้ม เฟนิกซ์ซันส์บุกไปเอาชนะไมอามี่ฮีท 111-90 ซันได้เดวิดบุ๊กเกอร์กลับมานะคะ ในขณะที่จิมมี่บัตเลอร์ยังไม่สบายเป็นไซนัสค่ะมิลวอกกี้บัคส์ยังคงโหดอย่างต่อเนื่องเชือดแอตแลนตาฮอคส์ 124-115 ยานิสกด 43 แต้มออร์แลนโดแมจิกบุกไปเอาชนะนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ 108-102 แบรนดอนอินแกรมไม่ได้ลงสนามนะคะ ตึงๆ กล้ามเนื้อต้นขาหลังมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟแรงอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะถล่ม OKC Thunder 132-102 ชนะ 6 เกมติดแล้วค่ะนิวยอร์กนิกส์บุกไปอัดดัลลัสแมฟเวริกส์ได้อย่างเหลือเชื่อ 107-77 ชนะเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วค่ะโทรอนโตแรปเตอร์สได้เฟร็ดแวนฟรีตกลับมาลงแข่งบุกไปเอาชนะซานแอนโทนิโอสเปอร์คาบ้าน 119-104 โค้ชป๊อปยังคงรอเป็นโค้ชที่ชนะมากที่สุดแต่เพียงผู้เดียวต่อไปนะคะเดวานเกสยังคงได้เกมชั้นยอดของนิโคลาโยคิชเอาชนะแซคราเมนโตคิงส์ไปได้ 106-100 LA Clippers รักษาเกมในบ้านเอาชนะวอชิงตันวิซาร์ด 115-109 โอ้โห การแข่งขันในวันนี้เยอะมาก ๆ เลยนะคะแอดมินเอแต่วันนี้ค่ะก็ยังคงเป็นเกมปวดใจของแฟนๆ
เยอะครับ
LA Lakers สิค่ะ
ไม่น่าแพ้เลย
เพื่อนๆปวดใจแค่ไหนคะ คอมเมนต์มาคุยกับแอดมินตูนที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ไม่พลาดคลิปสนุกๆ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ